วนวนจัจานเ,เาตาทม,แบบมายส,บบสงสัยวนจันลูกสาวฉันไม่อยู่ยางแน่นอนแตบบ่ชาบ้านพูดกันว่า,าลูกสาวฉันเนี่ยไปคบกับเด็กบัดเดีก่าไม่ได้แล้วแม่วันนี้ลูกไปตามหาลูกสาวซะดีกว่า ชาไม่อยู่ชาิอาาไม่ยีรีวอาอันตาไห่อยากจะรู้แล้วเถิดว่าจริงอย่างที่คนอื่นเขาสุกซิบปีปากันหรือ่ผมสัตย์สเดทำไปเรื่อยครับขอ้ราสองเจ้าหลอย